จะเห็นวิวเขาพร้อมทุกคนมุมนี้นะครับผม นี่นะครับวัดป่าคำแคนเหนือนะครับอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับหม่องนี้มีเจดีย์เนาะที่เป็นรูปเต่านะครับต้องบอกว่าแปลกและ unseen มากๆนะครับแบทอยากให้ทุกคนได้มาเห็นนะครับบ่ไกลจากตัวขอนแก่นเลยนะครับทุกคนเจดีย์ซึ่งเพิ่นว่าเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์พร้อมเนาะเป็นรูปเต่าทุกคนคือแปลกมากนะครับเจดีย์รูปเต่าขนาดใหญ่เลยนะครับทุกคนนี่ชื่อเพิ่นเนาะ หลวงปู่ พระมหาโส กัสสโปนะครับผม วัดสวยๆนะครับ ตอนนี้ อยากให้ทุกคนเห็นแขนคือตอนนี้แบตขนลุกแบบทั้งหัวเลยครับ อาจจะด้วยแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวแบตขออนุญาตสวยมากเลยนี่ครับทุกคนเบิ่ง นี่ครับ เอาบานี้อุปสรรคทุกคน หัว เจ้าของไปใส่เนาะเจ้าของ ตอนนี้เห็นเจดีย์แล้วทุกคน นี่ครับเริ่มเห็นเจดีย์แล้วครับเห็นทางเข้าวัดแล้ว โอ้ถึงแล้วครับ โอ้วัดอยู่แบบเหมือนแบบตีนเขาอะทุกคน นี่ครับบรรยากาศโอ้คนก็เป็นหลายๆนะมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้นะครับแบทอยู่ที่วัดป่าคำแคนเหนือนะครับอยู่ที่ตำบลคำแคนเหนือเนาะอำเภอมัญจาคีรีนะครับผมจังหวัดขอนแก่นเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นวัดป่าที่ค่อนข้างจะร่มรื่นและสงบมากๆนะครับผมเป็นวัดของหลวงปู่โสนะครับ หลวงปู่โสซึ่งเพิ่นเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับผมซึ่งเป็นเกจิดังของภาคอีสานอยู่แล้วทุกคนสิมีเจดีย์รูปเต่านะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ แบทเคยเห็นนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวแบทหาทางเข้าก่อนเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยเบิ่งบรรยากาศด้านในพร้อมกันนะครับทุกคน วัดเพิ่นค่อนข้างเงียบนะครับทุกคนเงียบแล้วก็ร่มรื่นแฮงนะครับอันนี้คือบริเวณนอกวัดนะครับนี่คือประตูทางเข้าวัดนะครับผม นี่เพิ่นจะมีเหมือนเจดีย์เนาะแต่แบทบ่ฮู้ว่าเจดีย์หยังครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในพร้อมกันนะครับ ทุกคนร่มรื่นแฮงนะครับ บ่แปลกเลยเนาะที่เพิ่นเป็นสถานที่ที่เพิ่นปฏิบัติธรรมนะครับ เพราะว่าต้องมีความเงียบความร่มรื่นนะครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวเดินรอบก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งรอบๆก่อนนะครับนี่คือ ตัวเจดีย์นะครับทุกคน โอ้เสียงฟ้า ฝนเหมือนกำลังจะมาแล้วครับทางพุ่นแหล่เลยนะทุกคนค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับผม แปลกตานะครับเราบ่เคยเห็นเนาะแล้วก็รอบๆนะครับเพิ่นก็จะมีบันไดนาคนะครับ เพื่อให้เดินขึ้นไปด้านบนโอเคครับเดี๋ยวเราสิเดินขึ้นไปด้านบน แต่ว่าตอนนี้แบบสิพาเดินรอบๆเบิ่งก่อนนะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นด้านหัวนะครับ ทุกคน นี่นะครับแบทพามาเบิ่งด้านหัวก่อนนะครับถอดรองเท้าก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เดี๋ยวบ่แน่ใจวนทางไหนเดี๋ยวแบทวนทางนี้ก่อนเนาะ โอเคนะครับ นี่คือชั้นแรกนะครับ ที่เราเข้ามานะครับ ทุกคนโอ้ข้างนอกเสียงฟ้าแบบ ข้างนู้นน่าจะตกแล้วทุกคนเบิ่ง <laughs> แหล่เลยนะครับทางนู้น ไม่แน่ใจเข้าไปได้บ่นะครับ ทุกคน ขออนุญาตนะครับ อ๋อ เข้ามาได้อยู่นะครับ ทุกคนแต่ว่า อาจจะเงียบเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวแบทขออนุญาตกราบพระก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอิหยังนะครับตรงนี้ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยว เราเดินขึ้นด้านบนของเจดีย์ดีกว่านะครับ จุ๊บ อันนี้เป็นเหมือนต้องบอกว่าเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ เนี่ยมันจะมีเหมือนของใช้นะครับผม มันจะมีเป็นเหมือนของใช้นะครับผม นะเป็นของใช้นะครับ ซึ่งอาจน่าจะเป็นของใช้ที่ อ๋อเปิดไฟได้อยู่นะครับ น่าจะเป็นเหมือนของใช้ที่ เจ้าอาวาสเนาะหลวงปู่โสนะครับเพิ่นใช้นะครับ อ๋ออันนี้คือองค์เพิ่นนะครับทุกคน สาธุนะครับ วันนี้ลูกหลานได้มา เยี่ยมชมสถานที่เด้อครับปู่เด้อ นี่ชื่อเพิ่นเนาะ หลวงปู่ พระมหาโส กัสสโปนะครับผม วัดสวยๆนะครับ อ๋อตรงนี้มีตู้บริจาคความ ต้องบอกว่าทุกคน ตอนนี้ อยากให้ทุกคนเห็นแขนคือตอนนี้แบบขนลุกแบบทั้งหัวเลยครับ อาจจะด้วยแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวแบทขออนุญาตทำบุญกันนะ โอเคนะครับทุกคน ด้านในอันนี้คือด้านล่างนะครับของตัว เจดีย์เต่านะครับทุกคนนี่นะครับผม ไปเดี๋ยวผมออกด้านนอกอ๋อลืมปิดไฟนะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อน เดี๋ยวเขาเดินขึ้นด้านบนนะครับทุกคนแบทเห็นบันไดสามารถเดินขึ้นได้นะครับ ชุบอันนี้ทุกคน นี่คือเป็นบันไดนาคนะครับ นี่ครับองค์สีทองเพื่อที่เดินขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคน นะครับ กำลังสิเดินขึ้นไป ชั้น2นะครับของเจดีย์นะครับทุกคน เจดีย์เต่าเนาะต้องแบบเอิ้นว่านี้ครับ โอ้โหมุมนี้สวยมากทุกคนเบิ่ง ต้องบอกว่าเป็นเจดีย์เต่าที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่แบทเคยเห็นมานะครับแล้วก็ในขอนแก่นแบทว่าบ่มีนะครับอาจจะมีหม่องนี้หม่องเดียวนะครับถือเป็น unseen ขอนแก่นเลยนะครับทุกคน นี่นะครับโอ้ มุมนี้คือสวยมาก โอเคนะครับไปเดี๋ยวไปต่อครับ โอ้ทางค่อนข้างจะลาดชันนะครับแต่เพิ่นมี บ่าตัวนี้เนาะให้จับตลอดครับทุกคนตอนนี้เขาเริ่มเดินขึ้นมาสูงนะครับกำลังสิบนยอดของเจดีย์แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังจะขึ้นบนหลังเต่า โอเคนะครับอันนี้คือ เดินขึ้นมาเกือบ ถึงยอดแล้วทุกคนเบิ่ง นี่นะครับดูบรรยากาศโอ้โห น่าจะตกแล้วนะครับทั้งนู้นฝนน่าจะตกแล้วทุกคน เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เข้าได้บ่นะครับ น่าจะล็อกเนาะอ๋อเข้าได้อยู่ อ๋อเป็นประตู2ชั้นนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ๋อ โอเคตรงนี้เป็นสั้นสูงสุดนะครับทุกคน นี่นะครับก็จะเป็น ตรงนี้แบบว่าแน่ใจว่าคืออย่างเนาะ เป็นเหมือนต้องบอกว่าเป็น มวลสารหรือเพื่อนเอิ้นว่า สรีระนะครับเพราะเป็นเหมือนเศษเหมือนกระดูกเหมือนอย่างสิเนาะทุกคน นี่นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือ สั้นสุดนะครับของเจดีย์ นะครับ นี่ครับอันนี้คือสั้นสุดนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมออกไปด้านนอกดีกว่าเนาะ อุ้ยเสียงเพลง ตรงนี้เพิ่นเอาเชือกคล้องไว้นะครับ ผู้ใดมาก็สามารถเข้าได้ แต่ว่าก็ต้องปิดให้เพิ่นทุกครั้งเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปตรงนี้ดู อันนี้คือบริเวณรอบๆนะทุกคน นี่คือบริเวณรอบๆนะครับ ของยอดเจดีย์นะทุกคน โอ้โห นี่ครับ นี่คือบริเวณรอบๆนะครับทุกคน โอ้มุมนี้สวยมากเลยทุกคนเบิ่งนี่นะครับ มุมนี้สวยนะครับ จะเห็นวิวเขาพร้อมทุกคนมุมนี้นะครับผม นี่นะครับ วัดป่าคำแคนเหนือนะครับอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับหม่องนี้มีเจดีย์เนาะที่เป็นรูปเต่านะครับ ต้องบอกว่าแปลกและ unseen มากๆนะครับแบทอยากให้ทุกคนได้มาเห็นนะครับบ่ไกลจากตัวขอนแก่นเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนบ่ไกลเลยนะครับ ทุกคนเบิ่งวิวเขาด้านล่างนะครับ อันนี้คือเราอยู่บนยอดสุดนะครับ ซึ่งอยู่บนหลังเต่าอ่ะทุกคน เพราะว่าเจดีย์เป็นรูปเต่านะครับผม นี่ครับจะมีพ่อออกเนาะเพิ่นมาจำศีลนะครับ มีคนใส่ชุดขาวนะครับ นี่ทุกคนตรงนี้คือจะเห็นเป็นวิวเขาเลยนะครับ นี่เป็นมุมสูงนะครับทุกคน ว้าว ถือว่าสวยมากเลยทุกคน แล้วทุกคนเบิ่งลักษณะของมีต้นพร้าวอ่ะคล้ายๆกับแบบว่า คล้ายๆกับภาคใต้เนาะบรรยากาศแบบว่าโอ้ unseen มากเลยนะครับบ่นึกว่าจะสวยขนาดนี้ทุกคนแบบเห็นอยู่ในรีวิวเนาะบ่นึกว่าจะสวยขนาดนี้นะครับ อันนี้คือสวยมากนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยตาเนาะทุกคนโอ้โหอันนี้คือบริเวณด้านในวัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบริเวณด้านในวัดนะครับ ว่าจะมีหม้องใดสนใจอีกบ่นะครับ ทุกคน โอเคปะเป็นรูปเต่านะครับทุกคน ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ เมื่อข้างๆก็เป็นป่ากล้วยด้วยทุกคนบรรยากาศ แต่ตรงนี้ค่อนข้างจะชันนะครับ ทุกคน แต่ดีที่เพิ่นมีตัวจับตัวนี้เนาะ นี่นะครับ ทุกคนเป็นหลังเต่าเลยตรงนี้ นี่นะครับโอ้แปลกมากเลย นี่นะเพิ่นจะมีบาร์ให้จับตลอดนะครับ แล้วก็พื้นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นแบบว่าสากๆเนาะ จะบ่ค่อยลื่นนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ว้าว สวยมาก เดี๋ยวแบบต้องไปเอารองเท้าก่อน รองเท้าแบตอยู่ฝั่งนู้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า เหมือนเราได้ต้องบอกว่าลอดใต้ท้องเต่านะครับ ทุกคนเต่าซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสัตว์มงคลเนาะสัตว์มงคลอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ คือเจดีย์บุรพาจารย์นะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นสวยมากนะครับ ทุกคนนี่เนาะโอเคปะเดี๋ยวเราไปมุมอื่นต่อนะครับโอ้แค่ทางเขาก็สวยขนาดนี้แล้วทุกคน นี่นะครับ ว้าว คนเบิ่ง เจดีย์นะครับ บุรพาจารย์นะครับ เจดีย์รูปเต่านะครับ แห่งเดียวของขอนแก่นนะครับ ต้องบอกว่า เป็นเหมือน unseen เลยนะครับ ของขอนแก่นนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นนะครับ อยู่ที่วัดป่าคำแคนเหนือนะครับอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านในวัดนะครับ ซึ่งเพิ่นมี แบทเห็นในภาพเนาะที่เพิ่นเอาลงนะครับ เป็นแบบร่มรื่นมากๆ ทุกคนต้องบอกว่าร่มรื่นนะครับ เป็นสถานที่เหมาะมากในการมาปฏิบัติธรรมนะครับต้องว่าจั่งซี้เลยเนาะ นี่ครับโอ้เพิ่นเฮ็ดได้สวยมากเลย นี่นะครับทุกคน โอ้ทั้งฝนก็สิตกทุกคนตอนนี้ฝนก็จะเริ่มตกแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน วัดป่าคำแคนเหนือนี่คือเป็นทางเข้าวัดแล้วนะครับ ทุกคน นี่คือทางเข้าวัดแล้วนะครับ เจดีย์สิอยู่ ทางเข้าพอดีนะครับผม โอ้โฮร่มรื่นมากเลย โอ้โฮทุกคนเบิ่งมุมนี้ อันนี้เป็นเหมือนน่าจะเป็นกุฏินะครับ น่าจะเป็นกุฏิพระหรือเปล่านะครับ ซึ่งทุกคนเบิ่ง เป็นเหมือนกุฏิที่ลอยน้ำอะทุกคน แล้วดูบรรยากาศเป็นแบบ มีต้นพร้าว มีน้ำ มีสระบัว ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ อันนี้เป็นศาลานะครับ ศาลาที่ลอยน้ำเลยทุกคน อุ๊ย unseen มากเลย สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวไปมุมใดดีนะครับ มุมนี้น่าจะสวยสุดแล้วเนาะ ต้องบอกว่า โอ้ สวยมากเลย นี่ครับทุกคนเบิ่ง นี่ครับ ตรงนี้เป็นหม้องที่ รู้สึกร่มรื่นนะครับ ทุกคนเดินมาตรงนี้นะครับ มานะครับ เนี่ยทุกคนเบิ่ง นี่นะครับ โอ้ต้องบอกว่า unseen แรงนะครับ นี่คือแบบสระบัวนะครับ แล้วบรรยากาศทุกคนเบิ่ง นี่เป็นศาลานะทุกคน จะใหญ่กว่ากุฏิทางนั้นนะครับ นี่จะเป็นศาลานะครับสองฝั่งเลยนะครับทุกคน เป็นสระเลย อ๋อทางนั้นจะมี เจดีย์พร้อมนะครับ รัตนเจดีย์นะครับ โคตรร่มรื่นนะ มันร่มรื่นแรงทุกคน ร่มรื่นมากๆนะครับ เบิ่งตามพื้นทุกคนเห็น ตามพื้นคือเขียวเลยอะ ตอนนี้ฝนน่าจะเริ่มมาแล้วนะครับ ฝนน่าจะเริ่มมาแล้วทุกคน นะครับ จะอยู่รอบๆวัดเลยนะครับ โอ้ถือว่า เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปอีกนะครับ เดินไปอีกนิดนึงเนาะ นี่นะครับทุกคนลักษณะจะเป็นเหมือน คูน้ำนะครับ คูน้ำล้อมวัดเลยนะครับทุกคน เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนต้นตาลนะครับ นะทุกคนเบิ่งก็จะเป็นคูน้ำนะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคน โอ้ร่มรื่นนะถือว่าร่มรื่นนะครับทุกคน แบทเห็นเจดีย์แล้วนะครับรัตนเจดีย์อะไรสักอย่างตรงนั้นเดี๋ยวเขาเดินไปเบิ้งนะครับ <laughs> มีหมาครับ บ่น่าไปแหละทุกคน มูฟออกจากตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่า เหมือนฝนกำลังมาแล้วทุกคนเบิ่ง นี่เนาะเจดีย์นี่ครับอีกจุดหนึ่งนะครับแต่แบบไม่ได้เข้าไปนะครับ อันนี้จะมีเจดีย์อีกจุดหนึ่งเนาะ นี่นะครับ รัตนเจดีย์นะครับแต่ว่าเหมือนมีหมานะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่าเนาะโอเคนะครับทุกคนมื้อนี้ก็ ประมาณนี้นะครับวัดป่าคำแคนเหนือนะครับอยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะเจดีย์ข้างหน้าเนาะ เจดีย์บุรพาจารย์ถือว่าสวยงามนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวแบตขอปิดคลิปตรงนี้นะครับนี่คือบริเวณวัดนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม โอเคครับ โอเค ฝนตกยังแห้งนะครับ แล้วน้ำแบบไหลลงมาจากภูอ่ะเบิ่งดู แดงหมดเลยครับทุกคน ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดเลยนะครับ ฝนมันจ่ามันนี้แห้งๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้โห น้ำไหลทางเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่านะครับ